วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ผมจะพามาชม Triumph เครื่อง Bonneville ที่ออปชั่นดีที่สุด ท็อปที่สุดเทพที่สุดใน Triumph ทั้งหมดที่เขาเรียกว่าผลิตขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ Triumph Scrambler 1200 XE นะครับ บอกเลยว่า Triumph Scrambler 1200 เนี่ยจะผลิตมาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ จะเป็น XE กับ XC นะครับนะแต่รุ่นนี้จะเป็น XE นะครับ XE ก็คือจะเป็นตัวที่ท็อปกว่า XC นะครับ XC ก็คือจะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าความสูงมันจะต่ำลงมาหน่อยนะครับ XE จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่บอกว่าเป็นรุ่นที่ท็อปสุดเทพสุดนะครับ ก็คือในเรื่องของออปชันท่านผู้ชมนะ เราจะสังเกตว่าในส่วนเขาเรียกว่า กุญแจเอาว่าง่ายๆกุญแจก่อนเลยนะครับ กุญแจของ Triumph ทุกรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเป็นกุญแจแบบปกติ ตัวนี้เป็น keyless ท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็เอาไว้ไขถังน้ำมันนะครับนะ keyless นะครับ แล้วก็ออปชันที่ได้มาก็คือมาดูที่ด้านหน้าใกล้ๆนะ อันนี้คือเดิมๆโรงงานเขาให้มาเลยนะครับ ก็คือจะเป็นล้อนะครับ tubeless นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Triumph ทั่วไปก็จะเป็นล้อแบบปกตินะ มียางในนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของโช้คหน้านะครับ ได้เป็น Showa upside down นะครับ แล้วก็ ปั๊มเดิมๆให้มาเป็น M50 นะครับ Brembo M50 นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ค่อยๆไล่กันไปนะครับ ด้านบนได้มาเป็น Brembo M50 นะครับ MCS เบอร์ 19 นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็หน้าจอได้เป็นหน้าจอสีนะครับ หน้าจอแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะมีในเขาเรียกว่า Triumph Rocket นะครับ แล้วก็กุญแจแบบนี้กุญแจ keyless แบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็น อยู่ในพวก Triumph Rocket หรือ Speed 1,200นะครับนะ ส่วน Triumph รุ่นอื่นน่ะไม่ได้ใช้กุญแจแบบนี้ท่านผู้ชมนะ มาดูเลขไมล์ คันนี้วิ่งอยู่ 29,000 กิโลเมตรนะครับ นี่ 29,000 กิโลนะครับ เลขไมล์ก็จะบอกครบๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นวัดรอบนะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับลองสังเกตว่าจะมีบลูทูธนะครับนะ มาแล้วก็มาดูด้านหลังกันก่อนนะ ออปชันที่มีมาเพิ่มก็คือจะเป็นพวก อุ่นมือนะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็มี cruise control ด้วยนะครับ อุ่นมือ cruise control นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่อง Bonneville ที่เป็นเขาเรียกว่า touring ที่ใหญ่สุดใน เครื่อง Bonneville แล้วนะครับนะไล่กันมาต่อนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ ลองสังเกตที่โช้คนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่โช้คธรรมดานะครับ เพราะว่า ของเดิมๆนี้ ให้มาเป็น Öhlins ท่านผู้ชมนะ ท็อปสุดเทพสุดนะครับ ล้อหลังเป็น tubeless นะครับ แล้วก็ยางเป็น Pirelli นะครับ เป็นยางเขาเรียกว่ากึ่งวิบากนะครับ สามารถขี่ได้ทั้งทางฝุ่นและทางดำนะขี่ได้ดีนะครับ นะเดี๋ยวมาดูส่วนสูงผมสูง 177 นะครับ เท่ากันทุกคลิปนะครับ นี่สูง 177 นะครับ ขย่งเลยท่านผู้ชมนะ เนี่ย โอ้โห ถ้าเป็น XC เนี่ยมันน่าจะต่ำกว่านี้หน่อยนึงนะครับมาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ตัวสูงๆนะครับนะขี่แบบลุยขี่ทัวริงนะครับ นี่อันนี้ท่อเดิมนะเสียงท่อเดิมก็จะค่อนข้างมีเสียงนิดนึงนะครับ ลั่นๆเล้าๆนะครับ นะคันนี้เป็น Triumph Scrambler 1200 XE ปี 2019 เลขไมล์ 29,000 โล กับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงครับผม1 แสนเอ้ย419,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ ซื้อสดลดได้อีกนะ ส่วนรายละเอียดผ่อนจัดไฟแนนซ์ออกรถแพงนิดนึงนะครับกรุงศรีก็ออกรถก็หลัก 80,000 ถึงแสนนะครับนะเพราะว่ายอดกู้เขาให้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีงบดาวน์สูงๆนะครับก็ อยากจะผ่อนนะลองทักกันเข้ามาได้นะครับ สายด่วนโทรหาผมได้เลยครับ 0949694969 หรือแอดไลน์ครับ Vakydomon นะ ลากันไปกับสุดยอด รถ Triumph ที่ออปชั่นดีที่สุดในเครื่อง Bonneville ทั้งหมดที่มีนะครับ ตัวเนี้ย ออปชั่นดีสุดแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าลากันไปครับผม